สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูบ้านโมเดิร์นที่ โนนสูงครับขุนหาญ หลังนี้จะเป็น ขนาดหนึ่งร้อยสิบแปดตารางเมตรครับสามห้องนอน สองเอห้องหนึ่งห้องน้ำ พร้อมห้องครัวไทยครับ ก็ตอนนี้อยู่ช่วงเก็บงานนิดหน่อยครับจะได้ส่งแล้ว มาดูครับตรงนี้มาดูตรงนี้อืม ตรงนี้จะเป็น จะเป็นหิน หินทรายนะครับก็ไม่ใช่หินทรายเขาเรียกหินหินกาบสีดำครับตัวนี้ เป็นหินกาบสีดำพูดผิด ตัวนี้ก็จะเป็นงานแต่งเสานะครับ ตัวนี้เป็นงานเป็นงานเสาสำเร็จนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดตารางเมตรอยู่ที่ล้านสองแสนห้าหมื่นครับ ได้ทุกอย่างตามตามที่เห็นเนี่ยนะครับนี่เข้ามาก็จะเป็นห้องโถง ตัวนี้สามเมตรห้าสิบคูณประมาณเจ็ดเมตรครับห้องโถง ก็ ไฟเรามีให้ตามนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย งานบัว งานบัวกับงานวงกบตัวนี้เจ้าของบ้านเลือกใช้โทนสีดำนะครับ ตัวลูกบิดเราก็จะให้เป็นลักษณะของก้านโยกครับ ก้านโยก ตัวห้องก็อยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับทั้งทั้งสามห้อง หลังนี้เจ้าของใช้บริการติดแอร์ทางเราด้วยนะครับ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อีกห้องนอนหนึ่งครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็ก็ได้ตามนี้เลยครับ เรามีให้ทุกอย่างนะครับห้องน้ำมีน้ำอุ่นมีทุกอย่างให้ครบหมดเลย ชุดเรนอาบน้ำครับอันนี้ก็เราให้หมดเลย ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นครัวไทยนะครับตัวนี้จะเป็นงานครัวไทยครับ ก็ตามนี้เลยตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ตามที่เราเคยรีวิวให้ดูตัวนี้ นี่เราจะเปิด รับอากาศหน่อยนี่ก็ปิดได้ครับเวลาฝนตก รอบเลยนะครับตัวนี้ จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ครัวก็มีให้ทุกอย่างนะครับมีให้ทุกอย่างเลย มีให้ครบเซตนะครับอยู่ในงบล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดตารางเมตรแต่ว่าเป็นงานเสาสำเร็จนะครับ ไฟสวยงามเลยครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม